Slow จัด เรียกว่าหอยทากยังได้เลยครับ วิดีโอคลิปนี้สนับสนุนโดย Bolx Th ร้านบริการ Toilet Tower Defense จบครบทุกอย่างใน Bolx Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับผมผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาผู้ชมไปเล่นเซต unit ที่มีการ slow แบบ 300% นะครับ โดยการที่ผมจะนำ unit ไป combo กันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือเจ้า Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Green Laser นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นเชฟนะครับ ไอเชฟนี่ไม่ต้องบอกนะครับทุกคน slow ถึง 100% เลยนะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็น Sinister Titan TV Man นะครับ อีกตัวก็จะเป็นซานต้านะครับ เพื่อที่เราจะได้ปั๊มตังในการวางตัวนะครับ เราไปทดสอบกันนะทุกคนว่าเซต slow 300% ของผมจะตึงแค่ไหนนะครับ Let's go ครับผม มาครับ ตี slow 300%เรา vs ระดับ Nightmare จะตึงและจะ god แค่ไหนนะครับ เปิดฉากมาใส่ Green ไปก่อนเลยครับ Green Laser สวยครับ auto skip ความเร็วในการโจมตี 0.5 นะครับ damage 150 โอเค200 ครับ วางซานต้าครับ240 วางซานต้าบีครับ ผมใส่ Green อีกสักตัวดิ ใส่ Green เป็น2ตัวไป วางซานต้า3ตัวครับ โอเค ร่วมด้วยช่วยกันยิง ทาง200 อัพซานต้าครับ โอเค ตอนนี้ wave ที่5แล้ว จะไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าพี่ อัพ Green ขึ้นไปหน่อย ตัวละ1จึก โอเค damage เพิ่มมาเป็น300ครับ ความเร็วในการโจมตี 0.4 ใส่เชฟ slow ไปสักตัวแล้วกันนะ อ่ะ ปรับเป็น strong ไว้ โอเค ทาง700 อัพซันต้าครับ ไหวหรือเปล่าตี slow เราหลุดมาแล้ว3ตัว เชฟคือตีช้ามาก2วิตี1ที ตัง1,200ครับ อัพซันต้าครับ อัพซันต้า โอเค หลุดมาแล้ว1 2 3 4ตัว1,500ครับ อัพไปครับ800เลือดเหลือ 8,300 น่าจะไหวอยู่มั้ง wave ที่9แล้วครับ โอ้โห มอนเลือดเยอะจัด 1,700 อัพซานต้าครับ ไหวปะโอเค อัพขึ้นไปอีก 1,000 ต้องวางแอสโตแล้วล่ะ wave 10เนี่ย 2,300 ครับ ขาดอีก200 200 200 2,400 ครับ ขาดอีก100เดียว แอสโตมาครับ โอเค อัพซานต้าไปครับ 2,000 สวย ไหวหรือเปล่าพี่ ไหวเอาไหวหรือเปล่าพี่ slow ไว้ก่อนพี่ ตัวหน้าครับ ตัวหน้าครับ first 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 โอเค โอ้โห เกือบแล้ว 1,000 อัพซานต้าครับ อัพซานต้าไป 2,000 ครับ ใส่เชฟไป2ตัวไป ตัวนี้ปรับเป็น strong ไว้ครับ โอเค 3,400ต้องการอีก10 บาท เพื่อที่จะอัพ10 บาทเท่านั้น โอเค 3,500 อัพขึ้นไปเลยครับ สวย ตอนนี้แอสโต damage อยู่ที่ 1,400 ครับ ผมขอวางทีวีมา slow ก่อนแล้วกันอีกสักตัว เชฟทำไมแม่งขยันหลับจังวะ เชฟนี่แม่งอู้งานจัดเลยนะ ตัง 4,200 ครับ ยังไหวชิวยังไหวชิว อัพซานต้าแล้วกันครับ โอเค ขอใส่แอตโตด้านหน้าอีกสักตัวแล้วกัน แอสโตโอเคครับ ซานต้าเราเต็มทุกตัวแล้วครับ ผมขออัพกรีนแล้วกัน สวย จะได้ slow ไว้ โอ้โห มีการหยุดยิงกรีนเราด้วย 7,600 ครับ กรีนหลับไปแล้วหนึ่งตัว ตัง 15,000 ครับ อัพแอสโตขึ้นไปหนึ่งขั้น สวย damage 7,800น่ะ มาดิ ตอนนี้แอตโตเรายังแบบไม่ slow นะ ต้องการที่ 18,000 ถึงจะ slow ตอนนี้มีตัง 13,000 ครับ ผมขออัพทีวีขึ้นไปแล้วกัน จะได้ช่วยกัน slow slow หน่อย ตอนนี้พลัง slow เรามาประมาณ 200% แล้ว slow จัดจัดพลัง slow เริ่มมาแล้วครับ ถ้าผมอัพแอตโตขึ้นได้เนี่ย รับรอง slow 300%แน่นอนครับ พลัง slow 300%เราจะมาแล้ว อีก 3,000 ครับเดี๋ยวผมปรับเป็น strong แล้วก่อน รองโอเค ตอนนี้มีตัง 23,000 ครับ พลัง slow 300%มาครับ อัพไปครับ 18,000 นี่ slow จัดจัดบอกเลยว่าหนืดจัดจัดเอาดิ เอาดิครับ โคตรหนืดครับ ยังหนืดนะ โอ้โห ดู พลัง slow 300%เดินแทบไม่ออกครับ ผมขอขายกรีนตัวนี้แล้วกัน เอามาตั้งข้างหน้าอีกสักตัวดิ จะได้ slow ปรับเป็น strong ครับ ตัวไหนเลือดเยอะให้มัน slow ไปเลย เอาแบบให้เดินไม่ออก นี่ครับ พลัง slow เอาเรื่อง อัพแอสโตขึ้นอีกครับตัว อีกสักตัว โอเค 7,500 อัพไปครับ สวย คือแบบยิงหน้าบ่อไม่ต้องออกมาใส่หน้าบ่อเลย ทีวีระยะไม่ถึงว่าคนดู อัพทีวีขึ้นอีกดิ 8,000 ครับ โอเค กินตัวหลังแม่งแทบไม่ได้ทำงานเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ 8,800 ครับ อัพเชฟขึ้นอีกดิ อัพเชฟขึ้นไป ไอ้นี่ก็ slow ไอ้นี่ก็ slow ไอ้นี่ก็ slow slow ทุกตัว สวยครับ ตอนนี้เชฟเรา max ไปแล้วหนึ่งตัว แอตโตก็ max แล้วครับ เนี่ยดูดิ <laughs> โอ้โห โคตรจะหนืดอ่ะคนดู ใจจะขาด มอนบอกกูใจจะขาดอยู่แล้วกูเดินไม่ออกแล้วเนี่ย เฮือ <laughs> slow จัด ไอพวกโปลิสแบบวิ่งเร็วๆอ่ะวิ่งมาแม่งมาหยุดตรงเนี้ยวิ่งมาแล้วมาจึกจึกตรงเนี้ย เดินไม่ออกหรอก วาร์ปทีวีขึ้นมาหน่อยเพิ่มระยะหน่อยครับโอเค เป็นไงตี้ slow ผมโคตรตึง โคตรจะตึง ดูครับ เอาเรื่อง damage แอตโตก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับทุกคน 11,400 เลยนะไม่ใช่เล่นๆนะครับ ความเร็วในการโจมตี 0.2 วิ slow อีก 60% นะเนี่ยดูดิไอ้พวกวิ่งเร็วๆวิ่งมามันก็มาหยุดข้างหน้าวิ่งมาแล้วก็มาหยุดจึกหยุดจึกหยุดจึกทุกตัว เอาไปครับ 14,000 ครับ โอเคทีวีอัพอีกขั้น 18,000 ต้องการอีก600ครับ โอเคอัพไปครับ เรียบร้อยครับทีวีผมเต็ม slow จัดจัด slow ทุกตัว ขอเชฟด้านหน้าอีกสักตัวดิ 18,000 แล้วครับคนดูแอสโต max อีกหนึ่งตัวครับ เอาดิ เอาดิ ใครว่าวิ่งเร็วอ่ะเจอตี้นี้เข้าไปอ่ะเป็นไง slow 300% มอนคือแบบแทบจะหยุดอ่ะ ประเด็นคือไม่ได้มีแค่ slow นะครับมันมี damage ด้วยไง 8,500 ครับโอเค เชฟผม max ไปอีกตัวครับ
Wow.
ผมขอใส่ green อีกสักตัวแล้วกันเอาแบบให้ slow หนักๆไปเลย ตัวนี้ผมปรับเป็น strong ตัวนี้ผมปรับเป็นตัวหน้าครับ มาให้มันรู้ไปขนาดผมวางตัวไม่เต็มนะเนี่ย เอาไปครับ 18,000 นี่ slow อีกตัว ตังมันเหลือขอหน่อยสักตัว โอเคครับ ตังเหลือจัดไปครับ wave 50แล้วครับคุณดู slow จัด เรียกว่าหอยทากยังได้เลยครับ มาบอสมา ดูบอส ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินกันเลยทีเดียว ตี้ slow 300% เรียบร้อยครับ easy